นี่นะฮะ สีหน้าของคน รับกรรมตัวเองนะ กระดองนั่งนั่งกินอย่างนี้แหละ เอามาไม่คิดนะฮะตอนแรกว่าจะกินเองนะฮะ
ว่าจะกินให้หมดนะครับ
สีหน้าของคนรับกรรมแล้วก็จะโศกเศร้า
เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์
This is so epic.
อ้าวแก้วกูหายไปไหนครับ
ร้องนะไว้หน้าอันโศกเศร้า เขาเลยร้องไห้ออกมา
เฮ้ยหมูตกน้ำ
เขาได้สมเป็นจิตวิญญาณของการเป็นบาร์เทนเดอร์อีกแล้ว
เฮ้ยหมูตกน้ำอ่ะ
มา เดี๋ยวกูช่วย เอาไป
เอาเฮ้ยยังไม่ถูกล็อกแก้วเลยเอามานี่
โอ้ยังจะถูอีกเหรอครับ มึงยังมีอารมณ์เล่นกับของที่มึงยังกินไม่หมดอีกเหรอ
อืมไอ้ก๊อกมึงออกมาไม่อยากฮึด
เป็นไงกูบอกแล้ว
Burning
กินไม่ไม่คิด
นี่หนูรู้วิธีการล้างกระทะให้แล้ว
ไม่คิดเลยนะครับ ไงเพื่อน ไงไอ้ต้นไอ้นางโง่ ไอ้เกาะไอ้ต้น